สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 มกราคม 2569 เนาะ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เรื่องกับผ้ายางกับไม่ผ้ายางอันไหนดีกว่ากันเนาะ อันนี้เราก็มาดูแตงโมของเราก่อนนะครับ อันนี้แตงโมเราปลูกรุ่นที่น่าจะที่ 4เนาะ แตงโมเราจะปลูกรุ่นที่ 4ทั้งหมดมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ รุ่นละ ไร่รุ่นละไร่เนาะ งวดนี้เราปลูกมีอยู่รุ่นทางนู้นฝั่งทางทิศตะวันออกก็จะมี 2 รุ่นนะรุ่นที่ 1กับรุ่นที่ 2อันนี้ก็รุ่นที่ 3นะครับแต่พูดถึงตามจริงก็มีอีกรุ่นแรกทางนู้นเป็นถ้าเปรียบเทียบก็ รุ่นที่ 1ทางฝั่งทางนู้นเนาะรุ่นที่ 1มันจะรุ่นที่ 2นี่ก็รุ่นที่ 3อันนี้ก็จะรุ่นที่ 4นะครับ เราจะปลูกอย่างละไร่แต่รุ่นแรกของเรา2ไร่เนาะ อันนี้เราไม่ ได้ใช้พยางคุมเนาะอันนี้เราก็ จะเพาะ เมล็ดเอาเนาะ จะเพาะเมล็ดเอาแต่ส่วนมากเราก็จะเพาะต้นกล้าก่อนแล้วค่อยมาปลูกวันนี้เราลองเพาะ เมล็ดเอาดูว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงเราจะปลูกยังไงไม่ให้มีหญ้าเนาะ เราก็แนะนำคลิปของเราไปให้ดูแล้วนะว่าการ ดูแล ไม่ให้หญ้ามันขึ้นเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ต้องจัดการยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะมาพูดถึง ผ้ายางกับไม่ผ้ายางนะครับ อันนี้ ทำไมเราถึงว่า ผ้ายาง กับ ไม่คุมผ้ายางอันไหนดีกว่ากันนะครับ หนึ่ง การที่ พูดถึงเรื่องการที่คุมผ้ายางก่อนเนาะ คุมผ้ายางก็จะมีผลดีหนึ่ง อาจจะคุมหญ้า คุมความชื้นอาจจะ ได้ดีหน่อยนะครับ แต่ถ้าคนไม่รู้จักจัดการบริหาร ดูแล เรื่องหญ้าเรื่องอะไรก็จะหญ้าก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับก็จะขึ้น บริเวณข้างๆอย่างนั้นนะถ้าเราให้น้ำเกินคุมพยางนะครับ ถ้าเราให้น้ำเกินก็จะขึ้นข้างๆเหมือนกัน อันนี้สำหรับฤดูฝนนะส่วนมากถ้าจะพยางผมจะแนะนำให้ปลูกช่วงฤดูฝนดีกว่า นะครับ แล้วก็เพราะว่าหญ้าบริเวณตรงร่องนี้จะไม่มีแต่มันจะมีตรงบริเวณตรงข้างร่อง ถ้าข้างร่องใครรู้จักจัดการหญ้าหรืออะไร ที่เราเคยใครดูของเราเนาะ จะไม่ค่อยมีหญ้าเราเพราะว่าเราจะมีวิธีการจัดการอยู่นะครับ การหญ้า ถึงจะคุมผ้ายางได้หญ้าก็ขึ้นนะครับมันจะขึ้นข้างๆตรงกลางนู้น แต่ถ้าเราดูแล้งหญ้าจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่จำเป็น ต้องไปอะไรมันเลยมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆขึ้นอย่างเรียกปกตินะครับ ก็ถือว่าปล่อยมันขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราดูฝนไม่ได้นะต้องจัดการนะครับ นี่ผลดีของพยางนะครับผลเสียของมันคือ นะครับคือคุมพยางนี้มันจะ เปลือง งบประมาณนะครับ วงงบประมาณ หนึ่ง เราต้องมาเสีย งบเปลืองงบประมาณคือหมดเงินเยอะนะครับในกับการที่ลงทุนไปซื้อผ้ายางนะครับแล้วก็เสียเวลาในการที่เราจะต้องมาปูผ้ายางนะครับแล้วก็จะเป็นขยะนะครับผลเสียของเขานะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับผลเสีย เป็นทั้งขยะ ทั้งไหนเสียเวลาเราต้องมาปูผ้ายางอีกนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับเพราะว่าเราเคยทำมาเราก็จะรู้นะครับว่า อันไหนดีกว่ากันนะครับ พอมาดูเรื่อง การที่เราไม่ต้องคุมผ้ายาง มันมีผลดียังไงนะครับมันแตกต่างกับ คุมยังไงนะครับที่เราไม่คุมกับคุม นะครับมันต่างกันยังไงเราจะไม่คุมนะครับ เราจะไม่คุมผ้ายางนะครับ ผลดีของมันก็คือหนึ่ง เราทำแปลง เราก็ปลูกได้เลยนะครับปลูกได้เลยแล้วก็ การจัดการหญ้าของเราก็ดูตามคลิปของเราเนาะทำไมถึงหญ้าไม่ขึ้นนะครับที่เราไม่คุมผ้ายางเลยนะครับ แล้วก็ผลผลิตมันก็ ไม่ได้แตกต่างจากคุมผ้ายางไปไหนเลยนะครับ แถมขยะก็ไม่มีนะครับเพราะเราไม่ได้ปูผ้ายางนะครับถ้าปูผ้ายางเนาะขยะไหนจะอยู่ในแปลงของเรา นะครับ เอาทิ้งไว้ 4-5 ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมครับผลที่เราลองปูผ้ายางมาแต่ก่อน นะครับนี่ยังมีผ้ายางขึ้นให้เห็นอยู่เลยนี่นะครับมาตั้งนานแล้วนะครับนี่ 5-6-7 ปีแล้วนะครับผ้ายางยังอยู่เท่าเดิมเลยเป็นขยะนะครับนี่ ไม่เปื่อยไม่ย่อยไปไหนนะครับ นี่เราถึงเลิกคุมผ้ายางมาตั้งแต่นั้นนะเราไม่อยากจะคุมผ้ายางนะครับเพราะคุมปุ๊บก็เป็นขยะนะครับ มันกำจัดไม่ได้เพราะว่าเราก็คงจะไม่กู้เดินเก็บฉีกออกเอาไปกองแล้วเผาคงไม่เป็นอย่างนั้นเราก็คงไถกบเลยแล้วครับทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าว่าสายน้ำหยดนี่ยังพอดึงเก็บแล้วก็มาเผาได้แต่ถ้าว่าสายยางนี่เราคงดึงไม่ไหวแน่นอนนะครับมันจะมีดินถมไว้อยู่กบไว้อยู่นะครับ นี่ผลเสียของการคุมผ้ายางผลดีของผ้ายางก็คือผลผลิตของเขาก็ไม่ได้แตกต่างจาก คุมผ้ายางไปไหนเลยนะครับเวลาปลูกระยะเวลาเท่ากัน ถ้าดูแลดี ลูกโตเท่ากันนะครับแต่ถ้าคุมผ้ายางถ้าดูแลไม่ดี แตงโมก็ลูกไม่โตเหมือนกันครับถ้าคนไม่เข้าใจการดูแลหรือการ จัดการแตงโมนะครับ ดูแลไม่เป็นนะครับ มันก็จะทำให้ลูกแตงโมเราลูกเล็กเหมือนกันนะครับ ถึงจะคุมได้ก็ลูกไม่สวยนะครับ ถ้าไอ การเก็บเกี่ยวของการคุมผ้ายางมันก็นับวันเหมือนกันนะครับ ลูกโตเท่ากันนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิต 60 วันถึง 65 วันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่คุมผ้ายางก็ 60ถึง65 วันเหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างจากกันไปไหนเลย แต่เวลาเขาจะงามอาจจะช้ากว่ากันนิดหนึ่ง แต่เวลาเขาได้โตเอาเขาทันกันนะครับ ถึงเราจะไม่คุมผ้ายาง แต่เวลาการเจริญเติบโตของเขา นะครับ ก็จะทัน คุมผ้ายางเหมือนกันนะครับ มันเท่าๆกันเลยนะครับ เราถึง ไม่อยากจะให้ปูผ้ายางไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าคุมผ้ายางนี่เป็นขยะนะครับ แต่ใครชอบอย่างนั้นก็ปูไม่เป็นไรนะครับ ใครชอบอย่างนั้นก็ปูได้ไม่เป็นไร แต่สำหรับผมก็ไม่อยากจะให้ปูเพราะมันจะเป็นขยะในแปลงนาเรานะครับ เราคงไม่ขยันเก็บม้วนเก็บม้วนเก็บม้วน แต่คนไหนขยันก็ดีนะครับ คนไหนขยันก็ดี แต่ผมไม่ขยันขี้เกียจนะครับ ก็เลย ไม่ ต้องคุม เลยไม่คุมผ้ายางนี่นะครับ แตงโมของเราปลูกหยอดเม็ดนี่เราหยอดหลุมละ2ต้นนะครับ เห็นไหม2ต้น ห่างกันประมาณ 50-60 เซน นะครับ ก็กะกะเอาเนาะเราก็ไม่ได้เอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ หลุมไหนก็ไม่ขึ้นเนาะ หลุมไหนก็ไม่ขึ้นแต่มันขึ้นอยู่อาจจะตายมันอาจจะมีตายบ้างนะครับ เห็นไหมหญ้าไม่ค่อยมีนะครับ ดู อันนี้เราปลูกมาได้หลายวันแล้วนะนี่ จนขึ้นใบที่2แล้วนี่ ปลูกได้เป็นอาทิตย์แล้ววะ ประมาณนั้นแหละวันอาทิตย์ประมาณเกือบ10วันไปแล้วมั้ง นะครับ10วันน่าจะ10วันแล้วแหละตรงนี้เราก็จำวันที่ปลูกไม่ได้เนาะ เราก็ไม่ได้เช็ควันมาเพราะว่าเราก็เขียนไว้อยู่แต่เราไม่ได้จำ นะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก ติดตาม ช่องเราด้วยเนาะ อะไรมีอะไรดีๆเราก็จะไม่แนะนำ ให้ FC เรา ดูเนาะ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ